คุณปู่คะคุณปู่คุณปู่คะ
นอนไม่หลับละสิ
ค่ะ
งั้นนอนที่นี่แหละเดี๋ยวปู่เล่านิทานให้ฟัง กาละครั้งหนึ่งณดินแดนที่แห้งแล้ง ทุกคนกำลังอดอยากหิวโหยรอความตายที่กำลังใกล้เข้ามาทุกที ชาวบ้านสวดอ้อนวอนเทวดาฟ้าสวรรค์ขอให้ช่วยพวกเขาด้วย แล้วทันใดนั้นจอบก็ตกลงมาจากฟากฟ้า ทุกคนต่างมีความหวัง แล้วเริ่มขุด ขุด ขุด ขุดแล้วก็ขุด ทุกคนได้แต่ขุดอยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรในดินนอกจากเศษดินแห้งๆ บางคนเริ่มหมดหวังบางคนก็ท้อแท้จนสุดท้ายทุกคนก็เลิกขุด แต่ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ยังคงขุดอยู่ เด็กหนุ่มคนนั้นขุดดินไปเรื่อยๆจากหนึ่งไร่เป็นสองไร่จากสองไร่เป็นสี่ไร่ เขายังขุดต่อไปถึงแม้จะไม่เจออะไรนอกจากดินแห้งๆเด็กหนุ่มคนนั้นท้อแท้อยากเลิกขุดอยู่หลายครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยล้มเลิกความพยายามของเขา เขาขุดดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่ง สายฝนวันนั้นเป็นสายฝนที่ชุบชีวิตให้เขา เป็นน้ำทิพย์ที่ต่อลมหายใจให้กับทุกคน
คุณปู่คะ อย่างนี้ก็แสดงว่าเทวดาเนี่ยให้สมบัติกับทุกคนมาตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูก เราทุกคนมีทรัพย์สมบัติอยู่กับตัว แค่ต้องใช้ความเพียรพยายามทำให้สมบัติเหล่านั้นกลายเป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่า เหมือนที่เด็กหนุ่มคนนั้นทำ
เออ นี่ อาทิตย์หน้าเธอจะขายอะไรที่งานโรงเรียนเหรอ
ก็วุ้นมะพร้าวไง
อืม เฮ้ย เรายังคิดไม่ออกเลยว่าจะขายอะไรดีอ่ะ
อืม แล้วนอกจากนายปีนต้นไม้เก่งแล้ว ทำอะไรเก่งอีกล่ะ
ทำอะไรเก่งเหรอ
คุยอะไรกันอยู่เด็กๆ
อ้าว
กำลังคุยเรื่องหาของไปขายที่โรงเรียนค่ะคุณปู่
แล้วคิดได้หรือยังล่ะ
คือยังไม่รู้เลยอะครับ ยังคิดไม่ออกเลยอะ
ปูว่านะ ถ้าอยากจะลงทุนขายอะไรสักอย่าง เราก็ควรจะเริ่มจากต้นทุนที่มีอยู่แล้ว
<laughs> โอ้ ต้นทุนที่มีอยู่แล้ว คืออะไรเหรอครับ
ต้นทุนที่มีอยู่แล้วก็คือสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว อยู่ในบ้านอยู่ในสวน ไม่ต้องไปหาซื้อให้เสียเงินไงล่ะ <laughs>
เฮ้ย
จอม ฉันรู้แล้วว่าอะไรคือต้นทุนของนาย
หืม อ๋อ อะไรเหรอ
นี่ตึกข้างๆก็ซ่อมอะไรกันเหรอครับพี่ต้อม
ซ่อมเซิมอะไรกัน เขากำลังทุบตึกทิ้งต่างหาก แล้วก็ตึกนี้ด้วย
อ้าว แล้วพวกเราจะทำยังไงล่ะครับ
จะทำยังไงได้อะก็ต้องย้ายออกน่ะสิ
แล้วเราต้องย้ายออกเมื่อไหร่อะครับ
กลางเดือนหน้าแหละ
โอ้ ผมไปทำงานก่อนนะครับขอบคุณนะครับพี่ต้อม